ทีนี้ไปดูอีกเรื่องหนึ่ง สีกากอล์ฟคุณก้อง
ครับ
เอ่อ ได้โปรดช่วยดิฉันด้วยเถอะค่ะดิฉันจำไม่หวาดไม่ไหวจริงๆนะว่าตอนนี้มีพระรูปใดท่านใดอย่างไร
<chuckles> โอ้ คือเดี๋ยวว่า อย่าว่าแต่พี่เลย
เยอะมาก
ผมก็จำไม่ไหวผมจำได้ว่ามี
<laughs> ไม่รู้ใครเป็นใคร
แปดหมื่น รูปในโทรศัพท์ของสีกากอล์ฟเท่านั้นเอง
รูปหมายถึงรูปนะเออ
เออ
ทีเนี้ยค่ะ ล่าสุดวันนี้ไปดูที่จังหวัดพิจิตร พระเทพวชรสิทธิเมธีนะคะ เมื่อเช้าก็ลาสิกขาไปเรียบร้อย ท่านนี้เนี่ยเคยมี เอ่อ แชท Line หลุดที่บอก I love you นะคะ แล้วก็เป็นภาพเห็น เอ่อ ชัดเจนเลยบอกว่าคิดถึงอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
ล่าสุดค่ะ เมื่อเช้านะคะ ท่านได้ลาสิกขากับทางด้านของท่านเจ้าคุณฤทธิ์เจ้าอาวาสวัดตากฟ้านะคะ อันนี้เป็นประเด็นที่ท่านเนี่ยไปมีข่าวกับสีกากอล์ฟนะคะ แล้วก็ผู้สื่อข่าวจริงๆเนี่ยเขาก็ไปตามหาท่านก็ยังไม่พบตัว ปรากฏว่าเห็นว่าเมื่อ เอ่อ เมื่อคืนเนี่ยท่านมาอาบน้ำนั่งรถออกไปกับลูกศิษย์ ลูกศิษย์บอกแล้วก็ไม่เห็นอีกเลย ส่องกุฏิดูก็เห็นปิดไฟมืดแต่เข้าของอยู่ครบ ปรากฏว่าเช้านี้ค่ะ ลาสิกขาซะแล้ว เดี๋ยวไปฟังท่านเจ้าคุณฤทธิ์เจ้าอาวาสวัดตากฟ้าหรือพระธรรมวชิราภรณ์ แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้ต้องเรียกว่าทิศแล้วนะคะ ทิศหรือว่าอดีตพระเทพวชิรเมธีได้พูดเรื่องนี้ค่ะ
ท่านสาธุชนทุกท่าน วันนี้ซึ่งตรงกับวันที่ สิบห้า เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้าโมงสามสิบเก้า นาที ท่าน เจ้าคุณพระเทพ วัชรสิทธิเมธี ซึ่งท่านเคยดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดท่าหลวง และเจ้าคณะจังหวัดพิจิตร ท่านได้ขอลาสิกขา เป็นที่เรียบร้อยณวัดตากฟ้าพระอารามหลวงอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์โดยมีพระสงฆ์เป็นสักขีพยาน ในการนี้ ท่านทั้งหลาย ท่าน เจ้าคุณพระเทพวัชรสิทธิเมธีจะได้กล่าวอะไร กับท่านสาธุชนขอเรียนเชิญ
ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมข้าพเจ้า ที่เคยล่วงเกินประมาทพลั้ง ต่อท่านทั้งหลาย ทั้งต่อหน้าก็ดีและหลังก็ดีหลังก็ดี ขอท่านทั้งหลายได้โปรด อโหสิกรรม ให้กับให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ถือโกรธโทษเคืองใครหรือว่าเป็นไปตาม วาระกรรมของข้าพเจ้า จึงขอ อโหสิกรรม แก่ทุกท่านและก็ขอทุกท่านนั้น ยกโทษอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าเลยเถิด
สาธุนะ
พี่เอผมก็นับไม่ได้นะว่าสีกากอฟเนี่ยสึกพระไปกี่รูปแล้วนะ
อืม ยี่สิบ กว่าแล้วมั้ง แล้วยังมีที่ ที่ไม่ปรากฏเป็นข่าวแต่ว่า
ครับ
เอ่อ ท่าน ท่านพิจิตรเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ อ่ะ
ท่านเจ้าคณะที่จังหวัด
ท่านเจ้าคณะ
จังหวัดพิจิตรเนี่ย
จริงๆเนี่ยไอ้ Line หลุดคลิปเสียงอะไรเนี่ย เขาบอกว่ามันหลุดออกมาก่อนหน้านี้นะ มันเป็นช่วงเดียวกับที่ชาวบ้านเนี่ยเขายื่นหนังสือร้องเรียนว่าพระรูปนี้เนี่ย
ครับ
เอ่อ มีหลายประเด็นซื้อขายตำแหน่งนะคะ
ครับ
ไม่ทำวัดไม่บิณฑบาตใช้ของหรูหรา เสพเมถุนฉ้อโกงทรัพย์สินนะคะ
อ่า
แล้วเขาก็ส่งเรื่องไปแต่มันไม่มีความคืบหน้า อันเนี้ย ไอ้ ไอ้คลิปที่ว่าเนี่ยนะคะ ก็เลยกลายเป็นข่าวมา
ก็เลยเป็นเคสนี้
มาจนเรื่องสีกากอฟนี่แหละ
อ่า
อืม
คือก็เป็นเขาเรียกว่าบางคนใช้คำว่าฆาตกรรมเลยนะ
ไม่ ไม่ดิฉันงงที่ท่านพูดเมื่อกี้ว่าอาตมาไม่ถือโทษอะไร
ครับ เขาเป็นบทบทลาสิกขาเฉยๆฮะ
อ๋อเหรออ๋อ นึกว่า นึกว่า คือตอนเนี้ยอาตมาไม่ถือโทษแต่คนอื่นก็ถือโทษท่านไปแล้วไงอืม
นะฮะแต่ว่าเรื่องของสีกากอฟเดิมทีเนี่ยยังหาประเด็นเรื่องของข้อกฎหมายที่จะเอาผิดเธอเนี่ย
อืม
ยังไม่ได้แต่ตอนนี้มีแล้ว
อ่าว่า
เพราะว่ามีส่วนพัวพันกับเส้นเงินที่เป็นเงินวัดรับเงินวัดมานะทำให้โทเนี้ยวันนี้เองบิ๊กเต่านะครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติบานแก้วนะครับก็มีการเดินทางไปเข้าจับกุมนะครับคุณวิราวัลย์เอมสวัสดิ์หรือสีกากอฟนะฮะอายุสามสิบห้าปีเองนะพี่เอ
ค่ะ โอ้โฮ เสื้อตัวเสื้อตัวเดิมเลยเปล่าคะเนี่ยอืม
นะฮะ ครับ ไม่แน่ใจเลยนะฮะตอนนี้ตามหมายจับแต่ชุดเหมือนใช้ชุดเดิมนะ
ใช่
ตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางในข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่มิชอบมหนึ่งสี่เจ็ดนะครับร่วมกันฟอกเงินสมคบกันฟอกเงินรับของโจรภายในบ้านพักหมู่บ้านหรูเลยนะณจังหวัดนนทบุรีครับหลังพบว่ามีเส้นเงินของอดีตพระเทพพัชราภรณ์อดีตเจ้าวาดวัดชูจิตธรรมรารามนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีการรับเงินจากเงินวัดเนี่ยบัญชีของวัดเนี่ยประมาณ
อืม
สามแสนขออภัยฮะเออสามแสนแปดหมื่นบาทนะครับซึ่งก็วันนี้ทางกองกำกับการสองกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบปปปมีการควบคุมตัวสีกากอฟเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ค่ะ คือท่านพระเทพพัชราภรณ์เนี่ยที่บอกว่าท่านอ่อนต่อโลกไง
ครับ
ตอนนั้นบอกอาตมาอ่อนต่อโลกนะ โดนสีกากอฟเนี่ยดูดเงินไป สิบสามล้าน
สิบสามล้านนี่คือบัญชีเงินส่วนตัวนะฮะ
แล้วยังมีเงินวัดอีก สี่แสน
เนี่ยที่โดนจับนี่คือบัญชีเงินวัดนะฮะ
นี่แหละค่ะ มันนำมาซึ่งคำถามว่าไอ้การบริหารจัดการดูแลเงินวัดเนี่ยมันควรจะรอบคอบกว่านี้หรือเปล่า
ใช่ซึ่งในส่วนของเรื่องกองการเอาผิดพระที่ทำผิดพระวินัยนะฮะ
อืม อืม
การเสพเมถุนเดิมทีมันไม่มีกฎหมายไม่มี
อืม
ข้อบังคับทั้งนั้นพอสึกเสร็จก็
ก็จบกันไปจากไปอืม
ก็จบกันไปแต่ว่าทางรัฐบาลไม่นิ่งนอนใจเพราะว่าเกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้คือคือตั้งแต่สีกาเกณฑ์ละวัดไร่ขิงเนี่ย
อืม ค่ะ
มันเริ่มเห็นแล้วว่ามันมีโมเดลที่มีผู้หญิงบางคนเขาอาจจะ
อืม ทำตาม
ทำตามหรือเปล่าก็เลยนำไปสู่ที่จะการขอผลักดันการแก้กฎหมายเอาผิดเรื่องของการเสพเมถุนกับพระนี่แหละไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะก็จะขอให้มีความผิดนะฮะโดยวันนี้นะครับทางคุณสุชาติตันเจริญรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะที่กำกับดูแลงานของสำนักงานพระพุทธศาสนาหรือพศเนี่ยก็บอกว่าเตรียมจะประสานกับทางสภานะเพื่อจะขอ
อืม อื ม ค่ะ
แก้กฎหมายไม่ยกร่างนะเอาแก้กฎหมายก่อนเอาเฉพาะประเด็นเรื่องของคดีอาญามาตราสามร้อยหกนะครับเพื่อที่จะเอาผิดนะฮะเรื่องของผู้เสพเมถุนจะเป็นพระสงฆ์สามเณรหรือสีกาอะไรก็ผิดวินัยสำหรับพระสงฆ์เนี่ยจะโดนในเรื่องของโทษนะครับทั้งจำทั้งปรับครับก็มีการโทษปรับเนี่ยสูงสุด
อืม
สองหมื่น กว่าบาทแล้วก็โทษจำคุก หนึ่งถึงเจ็ด ปีนะครับเพื่อจะให้คนเนี่ยเป็นการปราม
อืม
ไม่ให้ที่คนที่จะมาคิดไม่ดีกับ
มาเป็นเหลือบไลอืม
กับวงการศาสนาเนี่ยจะได้ต้องคิดเยอะกว่านี้นะครับก็บอกมีการประสานเพื่อจะเร่งด่วนแบบผ่านสามวาระรวดเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ โอ้โฮ ติดสปีดเลยนะคะ
ติดสปีดเลยฮะ
เนี่ยคุณภูมิธรรมก็เหมือนกันสั่งจัดระเบียบวงการสงฆ์นะคะ แล้วก็แก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้ชัด ครอบคลุมความผิดทุกมิตินะคะ ย้ำว่าการบริหารจัดการเงินวัดเนี่ยต้องโปร่งใส คือพระท่านเนี่ยบางทีเราก็งงเหมือนกันนะเวลาเห็นตัวเลขออกมาแต่ละท่านเนี่ยก็เงินไม่ใช่เยอะอย่างเนี่ย พระเทพพัชราภรณ์เนี่ย
ครับ
สิบสาม ล้านคุณก้อง
ครับ
ดิฉันก็อดจะมีเครื่องหมายคำถาม ทำไมมันเยอะแยะมากมายท่านบอกว่าเป็นเงินที่เหมือนกับว่าท่านได้มาตั้งแต่เริ่มบวชเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
รับกิจนิมนต์ตลอดชีวิตในร่มกาสาวพัสตร์ เพราะบวชมานาน ท่านก็ลาสิกขาไปแล้ว ก็ ก็เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายต่อไป ท่านนี้ก็บอกว่าท่าน
ครับ
ท่านอ่อนต่อโลก
อ่อนต่อโลกนะฮะก็สิบสามล้านคือบางบางส่วนเสนอว่าพระห้ามจับเงินด้วยซ้ำนะฮะคือมีกฎหมายว่ามีหนึ่งแสนเนี่ย
อืม อืม อืม
แล้วก็คือต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สินมีอะไรด้วยนะอย่างนี้ต่อไปอ่ะเพราะว่าแต่ก็
อืม
ผมฟังทางพศเองเขาบอกว่ามันมันก็ลำบากมันต้องขึ้นอยู่ทางคณะสงฆ์ด้วยว่าเขาจะจัดการกันยังไงด้วยนะ
อืม ค่ะ
เรื่องของเงินทองแต่ว่าเงินทองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ล่อสีกาเข้ามาเนี่ยแหละมันเพราะเงินนั่นแหละฮะ
เงิน ผู้หญิงการพนัน
อ่านะฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มัน มันไม่น่าจะเข้าไปอยู่ในวัดได้
ก็
แต่มันก็เข้าไปแล้ว
ซึ่งตอนนี้ก็ต้องคงจำเป็นต้องมีการสังคายนาทั้งระบบจริงๆนะฮะเพื่อจะรักษาพระพุทธศาสนา
ค่ะ อืม
ให้เกิดความศรัทธากับประชาชนต่อไป
เรา เราเราคงไม่อยากได้ยินนะเหตุผล ฉันอ่อนต่อโลก อะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากได้ยินอีกแล้วนะคะอา
ใช่นะฮะและส่วนใหญ่ครั้งนี้เป็นพระผู้ใหญ่ระดับพระเทพชั้นพระเทพมันเลยอ่ะ
อืม ชั้นเจ้าอาวาสชั้น
ครับ
เอ่อระดับเจ้าคณะ
เจ้าคณะ ครับ
อะไรต่าง ๆเนี่ย
เจ้าคณะจังหวัดอย่างเงี้ยฮะคือ คือต้องยอมรับสีกากอฟอย่างหนึ่ง connection เนี่ยดีมาก
คอนเน็กชัน ส ระเบิดเถิดเทิงอะ
ดีมาก
เข้า เข้าถูกช่องตลอดเลยนะ
เข้าเข้าถึงพระผู้ใหญ่ได้หมดเลย
อืมค่ะ
นี่คือ ก็คือไม่รู้ว่าเธอทำได้ยังไงอะนะแต่ว่าก็ทำไม่ดีอะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็โดนจับกุมไปแล้วนะครับ